ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอ ขอปุ่มไลค์คนละครั้ง กดปุ่มติดตามสีแดงๆ และเปิดกระดิ่งเอาไว้ เวลาลงคลิปใหม่ มันจะได้แจ้งเตือน ตามมาด้วยน้องผู้โชคดี ที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปวิดีโอ 100 วันที่แล้ว ในคลิป100วันนี้ ใครอยากเป็นน้องผู้โชคดีแบบนี้ในคลิปถัดไป ฟังคำถามจากนอนมาสคอตนอนมาสคอตถามว่าขอวิธีปราบแวมไพร์มาคนละหนึ่งวิธี ดูคลิปวิดีโอให้จบ และลงไปเมนใต้คลิปเลย วิธีปราบแวมไพร์ของตัวเอง จะเอาไปประกาศในคลิปถัดไป ในคลิปวิดีโอนี้ ผมกลายร่างมาเป็นแวมไพร์และจะต้องมาเอาชีวิตรอด 100 วันเก่าๆผมเป็นแวมไพร์ที่ไม่สามารถรับแสงอาทิตย์ได้โดนทีตายแง่เก๋ และตลอดทั้งเกม ผมกินได้แค่เลือดจากสิ่งมีชีวิตอื่นเท่านั้น ในคลิปนี้สนุกแน่นอนไปดูกันเลย แวมไพร์ก๊อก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  ตื่นจากการจำศีลแล้วจำศีลมาหลายทศวรรษเหลือเกิน อุ้ยข้างนอกมันสว่างเหลือเกิน โอ้ laser beam ออกไปฉันต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ อ้าวอีเพิร์ดหวัดดีนี่แกมาเปิดร้านขายของในบ้านแวมไพร์เลยเหรอช่างกล้าดีนัก เฮ้ยอย่าเอาดาบไม้ตีว้าย แวมไพร์ฉันมันมีข้อเสียอยู่ก็คือ ถ้าเลือดฉันต่ำกว่า 60% น่ะดาบไม้มันตีฉันรอบเดียวฉันจะแหงแก่เลยเว้ยนี่ฉันไปค้างคาวก็กลับเป็นแวมไพร์เฮ้ย
บินได้ไหม
บินได้เอ๊ะเป็นไงเป็นไงนี่
The sun is a deadly laser.
owenkingdom ด้วยคนพบว่าพระอาทิตย์มันคือลำแสงความตาย
Deadly laser.
อีเพิร์ดแต่แกเตรียมพร้อมหรือยังเพราะว่าคืนนี้ ฉันได้ทำการส่งบัตรเชิญแขกๆคนที่อาศัยอยู่บริเวณบ้านเรามาร่วมงานปาร์ตี้ฉลองคืนนี้ด้วย
มีเพื่อนบ้านด้วยเหรอ
ใช่แล้วข้างนอกเอาล่ะเดี๋ยวเรารอคืนนี้ แล้วพอตอนคืนฉันจะได้ทำงานได้อย่างสะดวกขึ้นด้วยเพราะว่าเป็นตอนกลางคืนตอนเช้าฉันอ่อนแอมากเลย
เสาไฟเหรอ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยที่บ้านใครกันเนี่ยหมอเนี่ยใช่บัตรเชิญนั้น
อย่าเข้ามาเจ้านายอย่าเข้ามา
ฉันได้ยินเสียงอู้ดๆอยู่ข้างในหมายความว่าไงทุกคน
ปากไปเอ็ม
ไม่รู้อ่ะ
สกปรกเลย
ด้านข้าง
โอ้
เฮ้ย
โหเพื่อนบ้านสวัสดี
โอ้
ใครเนี่ย
ตัวอะไร
ฉันคือท่านเขาแวมไพร์เจ้าของบ้านหลังนี้เองเป็นยังไงสร้างอย่างดีสร้างมือด้วยไม่ได้โหลดจากไหน
อืม ตาแดงแบบนี้จมูกยาวๆอย่างงี้นายเป็นแวมไพร์จริงป่ะเนี่ย
เป็นของจริงสิพร้อมหรือยังที่จะทำการเฉลิมฉลองการจะทำการเตรียมอาหารให้พวกแกเอาไว้แล้วเพื่อนบ้านเข้ามาเลย
โอ้ เยี่ยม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 
ฉันจะแนะนำให้รู้จักกับนี่อีเพิร์ดเป็นเบสในบ้านฉันเองโอ้และนี่ก็คือที่หมักเบียร์ของฉันเอง
โอ้อ้าวแล้วไหนไม่เห็นมีเบียร์เลย
เจ้านายเนี่ยไม่ใช่หมักเบียร์
เฮ้ยเสียงมันอู้อู้อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไม่ใช่ที่หมักเบียร์เจ้านายนะมันหมักเลือด
ฮะ
นายได้ยินเสียงอู้หรือเปล่า
เสียงอะไรวะ
ไปที่โต๊ะอาหาร
โอ้ยหิวไม่ไหวหิวไม่ไหว
นี่
โอ้
อาหารพวกแกสามารถกินได้เลยน้ำใจเล็กของเพื่อนบ้านคนใหม่ฉันละกันนะหัวโต๊ะอยู่ไหน
มีชามใช่ไหม
ถามจริงนะแป๊บนึงนะถามจริงนะไม่คิดจะเคลียร์บ้านหน่อยเหรอ
โอ้ย
ด้านบนเนี่ย
มันต้องเป็นสไตล์ของแวมไพร์ฉันอยู่แล้ว
สไตล์ท่านเขานี่ก็เก่าๆแปลกๆดีนะ
ฉันอยู่ได้มันเป็นเรื่องปกติมากเลย
ว่าแต่พอจะมีชามให้พวกเรากินพวกนี้ไหม
มาเราเปิดมือ โว้ด้วยพวกแกจะเป็นพวกรอยัลไฮสินะก็ต้องกินข้าวชามกันเนาะ
ก็ ใช่ ใช่ไม่งั้นแหละสกปรก เอ้ยนี่
มีเพื่อนบ้านที่แปลงร่างได้อย่างนี้ด้วยเลยเนี่ยฮะฉันก็แปลงร่างได้เหมือนกันนะค้างคาว
โอ้ยตัวน้อย
โอ้ยน่ารักจังเลย
ตรงนั้นพวกแกก็ใส่ถุงกลับบ้านไปแล้วกันแล้วฉันก็กินไม่ได้เหมือนกันฉันเป็นแวมไพร์อะ
ช่วงนี้มีอะไรแปลกๆนะพอดีว่าชาวบ้านในหมู่บ้านบางส่วนหายสาบสูญไปฉันก็ไม่รู้
ใช่ก็ช่วงนี้ก็กำลังตามหาเหมือนกันอยู่
น่าสงสารเลยพวกเขาน่าจะถูกลักพาตัวไป
ท่านเขาไม่ได้ไปดื่มเลือดพวกเขาจริงเหรอ
ฉันไม่ใช่แวมไพร์อย่างนั้นแกไม่ต้องกลัวฉันไม่ใช่แวมไพร์อย่างนั้นนะแต่เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่เป็นอย่างนี้
กินเลือดคนตายเหรอ
ใช่แล้วฉันกินแค่เลือดเลยอะไร
เอา
โอ้จงออกมาน้องผู้โชคดี นี่ขั้นโฆษณาแป๊บเดียวตอนนี้ช่องเปิดระบบสมัครสมาชิก Membership แล้วเพียงเริ่มต้นแค่20 บาทก็เป็นสมาชิกของช่อง owenkingdom ได้แล้วแค่20 บาทนะ20 บาทจริงๆราคาโคตรจะน่ารักใครสนใจไปสมัครเลยโอ้ใช่แล้วและนี่ก็คือรูขุมทรัพย์ dungeon ที่อยู่ใต้บ้านของท่านเขาแต่ว่าท่านเขาไม่สามารถลงไปได้เพราะว่าข้างล่างนั้นมีพวกสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจอยู่เต็มไปหมดพวกแกสามารถเข้าไปล่า พวกแกสามารถลงไปล่าสมบัติกันได้นะเข้ามาได้ทุกเมื่ออะไรที่พวกแกต้องการ
เอาไปแล้วสบาย
เย้ นี่อะไรอ่ะนี่บ้านใคร UFO เหรอบ้านไอ้เปียกโลลีนี่เองขอไปดูหน่อยนะโอ้มีโอ้วัดแตก นั่นมาในพวกอมองอัดนี่หว่าพวกขาสั้นไม่มีปัญหานี่ไงแปลงไปเลย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เอ๊ะ
หยุดเดี๋ยวดิ
ไอ้พวกนี้มีเลือดหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีหรอกนะเรามาจากต่างแดนอย่า
ไปไหน
จะเอาไปทำไมก่อน
นายมาทำอะไรที่นี่เจ้าท่านเขา
ฉันกลับบ้านละนี่อยู่ในโหลหมักแกก็สกัดไปเรื่อยฉันหน่อยแล้วกันนะ แกสกัดไอ้ขาสั้นนี่เป็นเลือดให้หน่อยสิแกก็เอาใส่กล่องไว้สกัดไว้นี่ไว้กันฉันจะมาเปิดดูทีหลังอะ วางไว้ตรงนี้
ช่วยด้วย
อืม
อีนกอีก่อยไล่จิกหัวฉัน
เกิดอะไรขึ้ น ไม่เลย
โอ้ย
ก๊อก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 
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแกหุ่นรั่วเหรอแกไม่เปิดประตูยังอะ ฉันเคาะประตูเรียกแกแกไม่เปิดให้กับเพื่อนบ้านอย่างนี้เสียมารยาทชะมัดเลยอะห้องนอนแกแคบจังเลยนะแล้วห้องข้างนี่แกซ่อนอะไรไว้เนี่ย
ไม่อย่าไปยุ่งกับมันอันนี้ความทดลองลับสุดยอด
ฉันเข้าไปไม่ได้เหรอ
ไม่อนุญาตนายชอบไหม โซดา
แก เอ๊ะไปพายกินโซดา
อร่อยนะอ่ะดื่มดูอ่ะ
ติดสถานะมือติดสถานะหิวอายไม่แกทำอย่างนี้แกทำอย่างนี้อาย
แค่โซดานะ เฮ้ยแค่น้ำเนี่ยดื่มไม่ได้เลยโหแห้งตายดีกว่างั้นอ่ะ
และนี่ก็คือเลือดที่ฉันสามารถ เอาไปแลกได้ไปเอาเนื้อไปหมักเป็นเลือดอายฉันต้องสต็อกเลือดไว้ได้มากที่สุดก่อนที่เวลาจำศีลฉันจะกลับมาถึง ไอโจเซฟโจสตาร์ นักล่าแวมไพร์โจเซฟโจสตาร์
โจสตาร์
เอาเนื้อฉันคืนมา
โจเซฟโจสตาร์
มันจะเช้าแล้ว มันไม่มา
ชื่อโจเซฟ
โจเซฟโจสตาร์
เฮ้ยลงโอ้ยอะไรวะ
น้ำไม่
น้ำไม่ช่วยเหรอแกเอาไอ้พวกคนรับใช้ฉันอะเอาไปหมักไปเรื่อยหมดเลยไม่ใช่แวมไพร์อย่างนั้นว่าเป็นอย่างนี้ไงเอาไปหมักให้หมดเลยแล้วเอาไปหมักเป็นเรื่อยหมดเลยฮ่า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  ฮ่า ยังไม่ใช่อย่างนั้นเป็นอย่างนี้ หน้ากูเหมือนพวกมันเหรอวะ
เอ้ย เอ้
ฮะ
แกมาคนเดียวเหรอ ไอ้เฟิร์สไอ้
อ่า
เบี้ยล่างแกลงมาเก็บศพลงนี้ไปหมักเป็นเลือดด้วยนะข้างล่างนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่อันตรายพี่ดาแวมไพร์ยังไม่สามารถที่จะลงมาได้แต่มีพวกแกใช้ในกล้าลงมาข้างล่างนะแกหรือเปล่าใช่แล้วมันมีกรง spawner มีพวกสัตว์ร้ายเต็มไปหมดแต่ว่าจะมีของล้ำค่าเต็มไปหมดให้พวกแก ข้างล่างนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
เอ็มบอยเอ็มบอย
ดูสิดูในกล่องสิ
จะตาย
มีคนใกล้ ตายแล้วด้านไกลเรียบร้อย
เออ ช่วยด้วยมันโหดร้ายเกินไป
2,000 years later.
ฉันไม่อยากพี่เจ๋งมากเรามาต่อคอราคาได้นะแล้วนี่อะไรนะ
อ่ะ
เฮ้ย มีคนตัดเชือก
เอาเชือกมันขาดไม่หมดด้วยมันขาดอันเดียว
เฮ้ย
ว้า
อย่านะ
ไหล อ้าว
ตาย
ทำไมดี
เครื่องสแกนหาหลุมศพ
โอ้หลุมศพแล้วคืออาหารนี่แกพวกแกจะเป็นสต็อกในฤดูหนาวนี้
อย่านะ
เรื่องศพกูหายไปไหนอะไรเนี่ย
ศพแกอยู่ในส่วนที่ส่วนตัวของฉันแล้ว
เฮียเฮียเฮีย
โอ้เลือด
มันหายหมดแล้วอ่ะ
มีตายไม่ต้องขึ้น
มันหายหมดแล้วอ่ะ
ละ
Deadly laser.
โอ้ยโดนไฟเผาแล้วจับพวกมันแล้วพวกมันต้องขุดขึ้นมากันได้แน่นอนนี่คือโอกาสที่จะต้องรีบไปหาของที่นี่แหละตีเต็มไปด้วยโปรตีนและเลือดเพื่อจะขอซื้อเชือกแก
นั่นชื่อใครอ่ะตรงนั้นชื่อ
ด้วยทอง
เชือกเหรอ
เอาเชือกมาเยอะๆเลย
ลูกธนูเชือกสองอัน
เชือกจับสัตว์ไม่ใช่เชือกยิง
แกทำอะไรก็ได้อะ
<laughs> การเจรจาล้มเหลว
เจ้ากล้าดียังไงมาตัดเชือกพวกเราแล้วพยายามฆ่าพวกเราฮะ
การเจรจาถูกขัดขวางโดยอ้วนเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนโปรแกรมเป็นแบบไฟมาทุกคนเลย
เอเว่มาบ้านฉัน
กลับบ้านเรารักรออยู
เฮ้ย่เฮ้ยมันมานู่นแล้ว
ปากเฮ้ย กินลี่เฮ้ยมันเอาขาสองข้างค้ำเอาไว้ แกจะเป็นสต็อกเลือดให้กับฉันในคืนนี้ฉันจะดูดแกทั้งคืนเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มัน
ฉันต้องการช่วยกิสลี่
ช่วยไม่ได้
หุย
ตามคาราวาน
นี่ไง
ไอ้บ้า
เฮ้ยอยู่หน้าบ้าน
ไหน
ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด
<laughs>
เฮ้ยไอ้สัตว์เลี้ยงกัดกันแล้วเจ้าของต้องกัดกันเหมือนกัน
โอ้ โหตัวเล็กกินยาก
โอ้ย
ตาย
เฮ้ยแล้วแม่งเกิดกลางแจ้ง ทำไมแถวนี้มันเก็บเลือดยากจังเลยอะ
ก็เพราะเจ้าเป็นแวมไพร์เบ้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 ไงล่ะ
เราก็รู้อยู่ว่าแวมไพร์ดื่มเลือดคนยังไงเราก็ไม่ปลอดภัยหรอกเราเตรียมการไว้เสมออยู่แล้วแหละ
ไปที่ หลังบ้านฉันอีเฟิร์สมันมีสต็อกอยู่ตรงนี้ เลือดสต็อกเลือดใช้มันอย่างนี้
ให้ตาสิว่าเฮฟวี่
เฮ้ยแกกล้าเข้ามาเหยียบในแผ่น
นี่
ไม่คุยก็ได้งั้นเราไม่จำเป็นต้องคุยกันแล้วเราลงมือเลยแล้วกัน สัตว์เลี้ยงใครอ่ะ ดูดดูดดูด
ไหนว้าย
เลือด ดูไฟได้แล้วมา
แวมไพร์มีปืน
มันมาแล้ว
เฮฟวี่น้องทุกคนมารวมตัวที่บ้านฉัน
แวมไพร์มี
transform ร่างตัวเอง
Ultimate Life Form
Ultimate Life Form ดูด ดูด
มาเร็วไม้กางเขนอยู่หน้าบ้าน
ดูด
เฮ้ยบ้านกูมีไม้กางเขน
ดูด ดูดเฮ้ยอัศวินผีของเอ็กดี
โอ้ยจังจังเลย
ดูดจุบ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  มา ได้ได้อร่อย
โอ้ยอร่อยดิ
อร่อยดิ โฆษณาขั้นเวลาแป๊บหนึ่ง เผื่อใครอยากจะให้ค่าขนมพี่เอาไว้หรือเป็นค่ากาแฟอย่างงี้ในการทำงานนะนี่ระบบ Super Thanks บนหน้าจอเลยน้องๆสามารถ donate เงินมาได้เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครไม่รู้
ไปไหนแล้วอ่ะ
เฮฟวี่น้องไม่น้องเอานี่ไปใส่
ไอ้กี
อะไรอ่ะ
มันไปไหนแล้วอ่ะแล้วนั่นฝูงอีกาอะไรอ่ะมันอยู่ไหนแล้วอ่ะฉันกลัว
อย่าไปกลัวมันโอเคแวมไพร์โง่โง่แบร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 ่
กระสุนปืน ปืนไปหมดแล้ว
ไอ้มันคุณมาใต้บ้านกู Stay เฮ้ยใครทุบหน้าต่างวะ
เฮ้ยนั่นดิใครทุบหน้าต่าง
เฮ้ยเดี๋ยวนะแปลกๆนี่ไงชัดเจน
ตอนนี้ทุกคนกำลังหวาดกลัวกับไอ้ฝูงค้างคาว
ฉันได้ทำการขโมยอาวุธพิฆาตใช่ไหมฉันจะเอาไปโยนทิ้งให้หมดเลยแกไม่มีดาบไม้ต่อไปแล้วฉันขโมยไปแล้วไงล่ะ
เฮ้ยมันขโมยดาบไม้กูไป
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ฉันกำลังทำการทดลองที่จะเปลี่ยนหมูตัวนี้ให้คืนชีพกลับมาโดยการเอาชิ้นส่วนคนกับนู่นนี่มาผสมกัน
เฮ้ยเดี๋ยวแฟรงเกนสไตน์เหรอ
ได้แล้วฉันทดลองนี่มาเป็นชาติแล้วแต่ฉันไม่เสร็จสักที
เอาพวกเดียวกัน เฮ้ยเราพวกเดียวกันนี่หว่าแกเรามาสายเดียวกันใส่เป็นสายดำเราเป็นเพื่อนกันได้มาเป็นแวมไพร์ด้วยกันดีกว่าไอ้อ้วน
หายอย่างไวเลย
แฟรงเกนสไตน์ที่โปรเจกต์ฉันไปเช็คเลยอะ
แกเป็นแวมไพร์กับฉันสิฉันจะช่วยโปรเจกต์แก แกว่ายังไง
อย่าเข้ารวม
อย่านะเฮฟวี่อย่านะ
เฮ้ยไม้กางเขนกูอยู่หน้าบ้านไม่กลัวฮะ
ไอ้นี่ของปลอมไม่ใช่ของจริง
เป็นไปไม่ได้
แกไปซื้อมาจากไหนของปลอมซื้อจากจีนใช่ไหมของปลอมแกสนใจใช่ไหม
พูด
ไม่เฮฟวี่ไม่แกจะทำอย่างนั้น
แค่แกเข้าไปในนี้เว้ยแล้วมันจะไม่เจ็บปวดเลยอ่ะแกเขียนนี่ <laughs> ขายเขาเป็นแบบไพ่
โอ้
ฮัลโหล
ไม่เฮฟวี่
ยินดีต้อนรับสู่ร่างมืดแวมไพร์เป็นเพื่อนยาก
ไม
เพื่อโปรเจกต์วิทยาศาสตร์ของฉัน
่ ไม่
แกต้องกินแค่สิ่งนี้เท่านั้นแกโยนแซนด์วิชโง่ๆแกทิ้งไป ว้าว
โอ้
สัญญาแกเท่มากเลยโอ้
ยิงฆ่าเด็กด้วยยิงฆ่าเด็กมันจะแรงขึ้น กว่าเดิม
ความชั่วช้าโอ้ยไม่17โอ้ย มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้เลยฉันจะปลุกอุดแกกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งโอ้ฉันอยากจะสารภาพเพราะว่าฉันตอนเริ่มคลิปฉันฆ่ามันไปเองฉันก็ปิดปากมันไปอย่าเข้ามา
ทำโปรเจกต์อุดๆฉันให้เสร็จนะ ฮะแต่ก็ว่าอยู่บูฉันหายไปไหน
มันเข้าข้าวไป
เพื่อนอยากเป้าหมายเราคือการเก็บเลือดให้ได้มาสุดฆ่าคนแล้วเอาใบมรณะบัตรไปให้อีเพิร์ดเข้าใจไหม โดยเฉพาะอย่างแรกเลยที่มีอาหารเยอะสุดคือยาน UFO ของไอโลลิสตัวขาสั้นนี่
ใช่มีอมองกุสเต็มเลย
เราจะไปเอามองกุฎเป็นอาหารกันส่วนผสมไม่สำคัญในการคืนชีพแกฉันดูแล้วมันขาดเลือดจำนวนมาก1 ล้านแกลลอนรวบรวมมานี่มันเครื่องอะไรอ่ะแล้วเจอบางอย่างในยาน
เฮ้ยมี มันคืออะไร
UFO มันน่าจะเป็นรหัสลับของ UFO แน่เลย
ตุ้ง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 
มันร้องด้วยอ่ะ
ใครมันร้องวะเยอะเอเลี่ยนมันร้องเลย
เอเลี่ยนร้องเพลง UFO เพลงเอเลี่ยนเราไม่รู้จัก เฮ้ยตัวบ้าอะไรอ่ะฉันมาช่วยแล้วเพื่อนอยาก
เอาละฉันจะดื่มเลือดมัน
เลือดของไอ้หนุ่มสุดหล่อ
ฉันหิวคนรอ
โอ้ยโอ้ ยไม่ได้ตายด้วยพลังไม้กางเขนวิ่งชนไม้กางเขนตาย
ว่าไงนะ
ฉันไม่ได้ตายด้วยไม้กางเขนไปวิ่งชนไม้กางเขนตายเพื่อนเรา
เอาเหรอไอ้อ้วน
ไม่มีเลือดมากพอในการชุบอุดอุดแกเป็นแฟรงเกนอุดขึ้นมา
ไม่ได้ใส่ก่อเหรอ
อ้าวเฮ้ยเลนศพไปกินลี่มี sniper อยู่
เว้ย อยากกด
แล้วเอ้ยเอาเลยยิงมัน
โคตรแหลก
ใช่ แบบไปใช้เคี้ยวไม่ได้แล้วต้องใช้เทคโนโลยีมนุษย์มาสู้กับ
Detail.
โอ้ย sniper โอ้ย
จะทำเพื่อหมูฉัน
ไม่ มันไม่ยอมทำเพื่อแกหรอก มันก็แค่หลอกแกเข้าพวก
ทำเพื่อตัวเอง ใครแม่งตัดสะพานวะใช้แค่ต้องการเลือดเอาเลือดมาอยู่นี่
แต่ฉันต้องการอุดอุด
ไอเด็กนี่ดิ
แล้วเมื่อจะหาเรื่องให้อุดอุดฉันอ่ะ
นี่ไงเลือดเอาเลือดมาเอาแกเป็นแวมไพร์เหมือนกันเหรอกลับมาเอาศพไม่ให้
โอ้ยของโอ้ย ไอ้ยี่ของกูมันโอ้ยยี่หมาย
พระอาทิตย์มันสวยจังเลยอ่ะโอ้ เกาะเอ็กดีเกาะแกมันทำให้ฉันเกิดใหม่ฮ่าฮ่าฮ่าตอนเช้าฉันก็ไม่เป็นอะไรตอนกลางคืนฉันก็อยู่ได้ฉันนี่แกเป็นร่าง ultimate life form แล้วร่างสมบูรณ์ของแดคูล่าสามารถอยู่ได้ทั้งเช้ากลางคืนเอาล่ะ
โอ้ ไม่ มันมีเกาะกู
ฉันมีของที่สามารถชุบอุดแกได้ครบทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นโทเทมทั้งสี่ทิศของไอเอ็กยีที่เก็บเอาไว้นี่ใบมรณบัตรและก็เนื้อเอามาเปลี่ยนเป็นน้ำเลือดอย่างนี้
อ๋อก็มาดาดาไม่ได้ก็ได้กันก็ดาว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 อุ้ยหิวหิวหิว
ไม่ได้ดูฟ้า
โอ้มันแล้วก็เก๋มันแล้วก็เก๋เผด็จการจงออกไป
หิว
รถแรงเกิน
นายกลับมาแล้วใช่ไหม
ดุดันไม่เกรงใจใคร
อุดอุดในที่สุดเราก็ได้มาอยู่ด้วยกันแล้ว ความฝันจะเป็นจริงแล้ว
ไม่สนใจเลย
เกิดอะไรขึ้นกับอุดอุด
ฉันได้ฝึกชื่ออุดอุดมาแล้วไง
อุดอุดไม่ต้องการร่างแบบนี้อุดอุดยอมตายดีกว่า
ทำไมนั่นคือชีพกันมาแล้วทำร่างกายกำยำขึ้นด้วย
อุดอุดรู้สึกทรมานกับร่างนี้มากอุดอุดกลายเป็นแฟรงเกนอุดแล้วอุดอุดไม่ว่าตาย
ใจ
แม่งได้เกาะกูไปแล้วมึง
ไม่
มันไม่ตาย
โฮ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 ฮ่าฮ่าฮ่า อีเด้ อีเด้ อีเด้
อุดอุด
เอามัน
เรื่องไม่ลดเลย
ว้าย ตอนเช้าแล้ว
<laughs> ไม่ตาย
Deadly laser.
เอ้ยเพื่อน เป็นไงบ้างวะ
ไอ้พวกนั้นมันใจร้ายกับฉันมากเลยอ่ะ
อย่างน้อยหมูแกก็กลับมาแล้วเราเป็นแวมไพร์กัน
ไม่มีมันตายด้วย
เรา
อุดอุด
ต้องใช้ศาสตร์มืดในการชุบหมูแกนี่คือวิธีเดียวเอิร์ธเอิร์ธเป็นอมตะแล้วแต่เอิร์ธเอิร์ธทรมานในร่างนี้
ตายไม่ได้
ไม่เป็นไรอุดอุด
ทรมานเฮี้ย
นายใจร้ายกับฉันเหรออุตส่าห์ช่วยชีวิตนายทดลองมาตลอดชีวิตเลยนะ
เอาล่ะเพื่อน ฉันทำการสต็อกเลือดของฉัน player blood เลือดที่ได้จากมนุษย์และฉันก็จะจำศีลตลอดกาลแก
แล้วฉันน่ะ
หาโลงแกเองแล้วกัน
ฉันลงไปใต้ดินก็ได้ลงไปสั่งตัวเองใต้ดิน
แล้วอ้วนล่ะ
อุดอุดเหรอถ้านายไม่เป็นตายแล้วก็นายก็ออกไปโลกกว้างของนายก็ได้นะ
โอ้ยเยี่ยมไปเลยลาก่อนนะ
จะไปไหน
ให้อุดอุดขายของไปแวมไพร์ต่อพวกเราแล้วกันฉันจะจำศีลไว้เจอกันใหม่อีก100 ล้านปีข้างหน้า
ฉันจะฝังดินฉันจะฝัง
ไป
ไม่มีโลงเลย
ดินฉันไม่อยากเห็นหน้าใคร
ไอ้นี่ใครวะ
กูเป็นผีมาหลอกหลอนมึงแหละ
อยากตายรอบสองไหม
อยากตายรอบสองไหม
อยากตายรอบสองไหมเอาไงเลือดเอาเลือดโอ้ยเอ็กดีเอ็กดีเอ็กดีแจกเลือดว่ะ
อยู่คนเดียว
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด เราเปิดดูตัวเอ็กดีเลย
เฮ้ยนี่
ขำอะไร
เปิดดูนี้ดิเปิดดูรูป
กด
บุกี้ดี
ไปอยู่ด้วยไปอยู่ด้วย
เฮ้ยมันลงเราคนเดียว
เอ้ยอยู่ด้วยกันไม่เหงา
ไว้เจอกันใหม่ในอีก100 ล้านปีข้างหน้าฉันจะกลับมาดูดเลือดจวบๆพวกเกย์ อร่อย
อร่อยนี่
Fucking delicious.